หนาวหนาวนะคะ ชมบรรยากาศนะคะ บรรยากาศอันหนาวเหน็บนะคะ ปลูกต้นไม้ก็ไม่ได้ ปลูกอะไรก็ยังไม่ได้เด้อค่ะ วันนี้ไม่เห็นมีกวางเลยเนาะ สวัสดีจ้า น้องแพรวา แม่น้องแพรวา อุ้ยอากาศหนาว ออกข้างนอก สำรวจพื้นที่ จะปลูกผักก็ยังปลูกไม่ได้ ยังหนาวอยู่ค่ะ บวกสองแค่นั้นเอง ตรงนี้ก็ ดอกไม้ยังไม่ขึ้น เอาแลกกันแล้ว เอาความร้อนมานี่ เอาความหนาวมาไป ทางนี้เย็นมากเลยเนี่ย ตรงนี้ก็ จะเป็นไอ้สตรอเบอรี่นะเนี่ย กวางก็กินหมดเนาะ ย้ายไปย้ายมาก็จะไม่เหลือพันธุ์ละ อากาศก็บวกสองเองเนาะ บวกสองก็ถือว่าเย็นอยู่ยังหนาว อันนี้ก็เป็นเครื่องโม่เก่าเนาะ นี่ของโบราณรักษาไว้เนี่ย ตั้งอยู่ตรงนี้ ไอตัวโม่มันไปไหนก็ไม่รู้ ย้ายไปย้ายมาเนาะ อยู่ข้างนอกเนี่ยอากาศเย็นนะเนี่ย ขนาดใส่เสื้อ สองตัวแล้วนะ ก็วันนี้ว่าจะ ว่าจะเอาอ่ามันมันเทศเนาะ มันหวานที่ว่ามันขึ้นรากเนาะ ขึ้นใบแล้วก็ว่าจะเอาไปฝังข้างนอกก็ยังไม่ได้ออก ตื่นมาก็ก็ก็แก๊ก อันนี้ก็เป็นดอกไม้เพิ่งออกเนาะ ดอกไม้ดอกริงเนี่ยเพิ่งออก มันก็มีแค่นี้แหละตรงบ้านที่อื่นไม่มีนะ ที่อื่นยังไม่ออก นกกาก็กำลังร้องเนาะ นกกา เอามาแลกกันแล้วเอาความร้อนมาเอาความ เย็นไป อยากได้แดดเหลือเกินนี่ เมื่อวานนี้ตื่นมาก็ นอนไม่อยากออกจากบ้าน เมื่อวานนี้ปวดข้อมือมาก ก็จิ้มจิ้มมากไม่ได้เมื่อวานนะ นี่ก็รอยนกเนาะ นกมาหากินเนาะ นกมาหากิน แบบนี้ ก็ไม่มีอะไรมากมายเนาะเมื่อวานนี้ก็ข้อมือปวดทำงานแล้วมันยก คนที่นั่นเขาไม่ระวังไงเราก็ ปุบปับปุบปับ ก็ปวดข้อมือทั้งวันเมื่อวานเนี่ยวันนี้ดีหายแล้วกินยาแล้วก็พัน เอาผ้าพันเนาะ โอ้อายุมันเยอะแล้วก็เป็นอย่างนี้แหละเรา อายุเยอะแล้วก็ยังทำงานอีกเนาะ กว่าจะเกษียณเนี่ยตายพอดีไม่รู้จะไหวหรือเปล่า ทุกวันนี้ก็ท้อแท้แล้ว นี่ก็พาเที่ยวเนาะข้างนอก วันนี้ก็ไม่มี เอฟ ซี เข้ามาให้กำลังใจหรอก บ้านไม้ลายก็เป็นอย่างนี้แหละเป็นอะไรก็ไม่รู้ ว่าคนเขาขึ้นเยอะเนาะคนเขาขึ้นเยอะแล้วก็เขาก็มีอะไรดีๆให้ชมเยอะ น่าติดตามเนาะ ก็ว่ากันไปพูดไปเรื่อยเปื่อยไม่มีอะไรเราก็หาเรื่องคุยเนาะ อันนี้ก็กระถางโบราณเนาะ กระถางโบราณก็เดี๋ยวจะต้องมา ตอนนี้อะไรอะไรก็ยังไม่ขึ้นหญ้าก็ยังเป็นอย่างนี้อยู่ ยังทำอะไรเลยเดี๋ยวเวลาขึ้นตรงเนี้ย ดอกไม้ที่เอามาจากป่าที่เห็นนั่นน่ะเดี๋ยวมันจะขึ้นขาวโพลนเนาะแล้วก็หญ้าเนี่ย คุณสามีเขาอะเอาเม็ดหญ้ามาโรยไง ความรู้เท่าไม่ถึงการเขาเขาบอกเขาอยากได้หญ้าเนาะทีนี้พอมันขึ้นมันก็กำจัดยากเห็นไหม เราก็จะปลูกอะไรไม่ได้ต้นมงต้นไม้ดอกมงดอกไม้นี่ กุหลงกุหลาบปลูกเต็มมันสู้หญ้าไม่ได้ไงดูหญ้านะ หญ้ามันเยอะ หญ้ามันเยอะเนาะมันก็ ลำบาก กำจัดยากและอันนี้ก็จะเป็นดอกไม้งามๆเนาะสี สีงามมากเนาะเดี๋ยวถึงเวลาเขาก็จะออกแบบนี้นะคะเนี่ย ถึงเวลาเขาก็จะออก